ครับก็สวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับนี่นะผมก็จะมาทำคลิปจัดอันดับ top สิบ ตำแหน่ง Center Back หรือว่า ซี บี นั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะมาจัดอันดับให้ดูจะมีใครบ้างนะทุกคนนักเตะหลักๆเนี่ยจะมีทั้ง meta แล้วก็นอก meta นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นใครนะครับก็หากว่าผมเนี่ยจัดอันดับไปแล้วไม่ถูกใจใครขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเราไปดูกันเลยนะครับว่า top สิบ จะเป็นใครนะครับ อันดับที่สิบนะครับก็เป็นตัวนี้เลยนะครับบาซากินั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่เล่นได้ปกติแล้วนะครับกล้องหลังเนี่ยผมแนะนำว่า ฝีเท้าเนี่ยให้เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสิบห้าขึ้นไปนะครับถึงจะเล่นได้นะครับส่วนบาซากิเนี่ยก็ผ่านเกณฑ์ของผมนะครับหนึ่งร้อยสิบหกนะครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างโอเคมากๆนะครับเพราะว่าเรื่องของการตั้งรับในหนึ่งร้อยสี่สิบเลยสำหรับร่างกายหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับค่าพลังงานด้านในก็ประมาณนี้นะครับพลังงานเกมรับการ tackle แบบยืนหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะถือว่าใช้ได้นะครับตัวนี้ความแข็งแรงก็ถือว่า แจ่มมากๆนะครับตัวนี้ คุณสมบัตินะครับมีเน้น tackle work rate ปานกลางสูงนะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม โดยประมาณนะครับถือว่าราคาดีจับต้องได้นะครับใครที่มีงบอยู่ประมาณนี้ก็จัดได้เลยนะครับ อันดับที่เก้านะครับแนะนำเป็นแวงซองคอมพานีเลยนะครับตัวนี้เนี่ยผมใช้อยู่ใน ไอ ดี หลักนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบเริ่มต้นนะการตั้งรับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดสภาพร่างกายหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับตัวนี้พลังงานสี่ดาวนะแล้วก็เรื่องของค่าพลังงานที่ให้มานะครับตัวนี้เรื่องของการตั้งรับนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับตัวนี้ความแข็งแรงหนึ่งร้อยสี่สิบสามคอมพานีเป็นตัวที่ ค่อนข้างแข็งเลยก็ว่าได้นะครับตัวนี้ work rate ปานกลางสูงนะครับมีเน้น tackle ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย เอ็ม โดยประมาณนะครับ อันดับที่แปดนะครับผมแนะนำเป็นเฮียโร่เลยนะเฮียโร่ร่างนี้ผมใช้อยู่ใน ไอ ดี ปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆตัวหนึ่งนะครับ มีความเรื่องของความแข็งนะครับความดุความดันเนี่ยมีแน่นอนนะครับพลังงานเกมรับนะทุกคนการประกบหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะการ tackle แบบยืนหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับตัวนี้เรื่องของ การส่งบอลนะครับก็ค่อนข้างดีนะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกแล้วก็เรื่องของการส่งใกล้หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับไม่ได้แย่เลยความเร็วดีด้วยนะเฮียโร่นะครับก็แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้คุณสมบัติที่ให้มามีหม่งทรงพลังส่งลูกไกลเน้น tackle work rate ปานกลางสูงนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เอ็ม โดยประมาณนะครับอันดับที่เจ็ดนะครับก็แนะนำเป็นกราเบียลเลยนะครับตัวนี้ก็ใครที่เป็นแฟนอาร์เซนอลนะครับตัวนี้ไม่มีไม่ได้นะครับผมแนะนำเลยเพราะว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยเพราะว่าในวันนี้ใน ไอ ดี รอของผมเนี่ยก็เปิดได้ ความเร็วเริ่มต้นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับเรื่องของการตั้งรับหนึ่งร้อยสี่สิบสภาพร่างกายหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับตัวนี้ ค่าพลังงานด้านในนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับความแข็งแรงหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับทุกคนแล้วก็เรื่องของการ tackle แบบยืนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่การประกบหนึ่งร้อยสามสิบแปด คุณสมบัตินะครับที่ได้มานะครับมีสมองทรงพลังแล้วก็ work rate เนี่ยเป็นปานกลางสูงนะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย กว่า เอ็ม โดยประมาณนะครับตัวนี้ก็ถ้าใครเปิดได้สามารถตีเล่นได้เลยนะครับ อันดับที่หกนะครับแนะนำเป็นเนวันยาวีดิกเลยนะครับตัวนี้ก็ใครที่เป็นแฟนแมนยูนะครับในยุคก่อนๆนะครับไม่มีไม่ได้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็เล่นอยู่ในปัจจุบันนะครับวิดิชเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆลูกโหม่งก็ดีกลาง ภาคพื้นก็ดีนะครับคือเล่นได้ค่อนข้างครบเลยนะครับตัวนี้ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับซึ่งเร็วมากๆนะครับ ค่าพลังงานด้านในนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับความแข็งแรงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับทุกคนแล้วก็การ tackle แบบยืนหนึ่งร้อยสี่สิบห้าถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ work rate work rate ต่ำสูงนะครับตัวนี้มีเน้น tackle แล้วก็โหม่งทรงพลังด้วยนะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่า M นะทุกคนก็ถือว่าราคาเนี่ย เหมาะสมนะครับ อันดับที่ห้านะครับก็แนะนำเป็นลูซิโอเลยนะครับลูซิโอเนี่ยมันก็เป็นตัวที่เล่นง่ายนะสำหรับผมแล้วนะคือเป็นตัวที่เล่นง่ายแล้วก็เรื่องของ เอ ไอ เนี่ยค่อนข้างที่จะฉลาดมากๆนะครับตัวนี้เนี่ยความเร็วเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับการตั้งรับหนึ่งร้อยสี่สิบสามสภาพร่างกายหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับค่าพลังงานด้านในนะครับก็ประมาณนี้เลยจุดเด่นที่เห็นเลยคือเรื่องของความแข็งแรงนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็เรื่องของการประกบนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองการ tackle แบบยืนหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ คุณสมบัติที่ได้มานะตัวนี้มีเน้น tackle ฟรีคิกทรงพลังแล้วก็ work rate เนี่ยเป็นปานกลางสูงนะครับ ตัวนี้ราคาถือว่าแรงไหมแรงนะครับแต่ถ้าใครมีแล้วเนี่ยอุ่นใจแน่นอนนะครับตัวนี้ก็ สี่พัน กว่า M เลยนะครับ อันดับที่สี่นะครับก็แนะนำเป็นยาฟสตัมเลยนะครับยาฟสตัมเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโหดตัวหนึ่งมากๆแล้วก็มีความแข็งในตัวแบบค่อนข้างสูงเลยก็ว่าได้นะครับตัวนี้เนี่ยฝีเท้าเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับการตั้งรับหนึ่งร้อยสี่สิบสภาพร่างกายหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับตัวนี้ค่าพลังงานถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยความแข็งแรงของสตัมเนี่ยซึ่งทำได้ดีมากๆนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเลยแล้วก็การ tackle แบบยืนตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ คุณสมบัตินะครับตัวนี้ไม่มีนะครับแต่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับสตัมเนาะถ้าใครที่เล่นอยู่ก็น่าจะรู้กันนะครับตัวนี้คือเก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ work rate ตัวนี้ปานกลางสูงราคาในตลาดตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย กว่า M นะครับ อันดับที่สามนะครับก็แนะนำเป็นซาลิบาเลยนะครับซาลิบาตัวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้เจอนะครับตอนนี้คือยังไม่ได้แบบไม่ได้เจอเยอะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็มีบ้างนะทุกคนแต่ตัวนี้เนี่ยความเร็วค่อนข้างดีสำหรับผมแล้วผมมองว่าตัวนี้เล่นได้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกแล้วก็เรื่องของการตั้งรับหนึ่งร้อยสี่สิบสามสภาพร่างกายหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับตัวนี้ค่าพลังงานด้านในหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะเรื่องของความแข็งแรงนะครับ การ tackle แบบยืนหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับการการประกบหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับแล้วก็คุณสมบัติตัวนี้เนี่ยมีส่งลูกไกลแล้วก็ work rate ปานกลางสูงนะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าตอนนี้ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะเพราะว่า มันยังไม่ใช่ราคาจริงของของเขานะครับก็เลยแนะนำว่าให้รอก่อนก็ได้นะครับถ้าใครเปิดได้ตัวนี้ตีเล่นได้เลยนะครับ อันดับที่สองนะครับก็แนะนำเป็น Virgil van Dijk เลยนะครับ Virgil van Dijk นะเป็นตัวที่เก่งอยู่แล้วนะครับผมให้อยู่แล้วนะว่าติดหนึ่งในสามแน่นอนนะครับสำหรับ Virgil van Dijk ตัวนี้ ความเร็วนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด การตั้งรับเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับแล้วก็สภาพร่างกายหนึ่งร้อยสี่สิบนั่นเองนะครับตัวนี้ค่าพลังงานด้านในก็ประมาณนี้เลยนะครับความแข็งแรงของฟานไดเนี่ยมันดีอยู่แล้ว เอ ไอ ก็ดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงตัวนี้ แล้วก็เรื่องของการ tackle แบบยืนตัวนี้เกือบหนึ่งร้อยห้าสิบนะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดถือว่าเยอะมากๆนะครับคุณสมบัติตัวนี้ไม่มีแต่บอกเลยว่าไม่มีผลนะครับก็ work rate เป็นปานกลางสูงนะครับ ตัวนี้นะครับราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่านะผมแนะนำว่าให้รอก่อนก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่หนึ่งกันดีกว่านะครับ อันดับที่หนึ่งนะผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะเปาโล มัลดินี่นะครับตัวนี้ไม่ให้ไม่ได้นะเพราะว่าเป็นตัวที่ความเร็วเนี่ยถือว่าดีอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับหรือมีใครเร็วกว่านี้ไหมเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับตัวนี้พลังงานตั้งเกมรับเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับสภาพร่างกายหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับตัวนี้ค่าพลังงานด้านในนะครับถ้าดูจากตรงนี้ ความแข็งแรงเนี่ยดูดิทุกคนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคือแม่งโคตรโหดนะครับตัวนี้ การ tackle แบบยืนนะครับตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะการประกบหนึ่งร้อยห้าสิบสามคือแม่งโคตรเยอะนะครับ คุณสมบัติที่ให้มานะครับตัวนี้มีพยายามเตะลูกข้างสนามก่อนมีเน้น tackle นะครับพลังงานโคตรโหดเลยนะถ้าดูจากเมื่อกี้นะครับ work rate เป็นปานกลางสูงนะครับตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่านะแต่ก็ยังมีคนซื้อขายกัน ก็ต้องบอกเลยว่าผมให้เป็น top หนึ่งนะครับในดวงใจเลยตอนนี้นะครับแต่ว่า ก็ยังเปิดไม่ได้สักทีนะครับ <laughs> ก็ให้เป็น top หนึ่งเลยนะตัวนี้ก็ไม่ให้ไม่ได้นะครับสำหรับหลายๆคนผมรู้สึกว่าใครที่เล่นอยู่หรือว่าใครที่เปิดได้ก็ถือว่าคุณเป็นผู้โชคดีนะครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้นะทุกคนผมมาจัดอันดับให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับก็ถ้าหากว่าผมจัดออกมาแล้วนะครับไม่ถูกใจก็ต้องขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็สามารถมา พิมพ์บอกผมได้นะครับว่าตัวนี้เก่งเหมือนกันนะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์แชร์กด subscribe แล้วเจอกันอีกที่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ